คือไม่ยอมไปไหนใช่ไหมครับลูก ไม่ยอมไปไหนใช่ไหม จนกว่าแม่จะหาอาหาร อาหารเม็ดก็เทแล้วนี่ลูก ไม่พอใช่ไหม ไม่พอใช่ไหม ต้องให้แม่เอาอาหารเปียกให้อีกซอง ยังยังลูก เช้านี้หนูกิน เออ กินตั้งแต่ตีสาม ตีสี่ ตีห้า หก เจ็ด แปด เก้า แปดชั่วโมงแล้วหนูหิวใช่ไหม อาจารย์หิวใช่ไหมลูก น้องหิวใช่ไหม อืม น้องหิวใช่ไหมลูก หิวนะ ทำยังไงอ่ะ ให้แม่แม่ ทำไงลูก ให้แม่ให้อาหารหนูอีกซองอย่างนี้ใช่ไหมครับ คือแบบไม่ไปไหนร้องแง้วแง้ว ถ้าเดินไปหลังบ้านน่ะ ถูกต้องไหม หืม ใครเป็นบ้างคะ ใครมีลูกเป็นแบบนี้บ้างเอ่ย นะคะ คุยกับลูกตอนเช้านะคะ สวัสดีวันที่สิบห้า สวัสดีทุกๆคน ก็เจอเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างก็ให้มันผ่านพ้นไปเนาะลูกเนาะ เราเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่ในที่นี้หมายถึง <laughs> ลงทุนซื้อลอตเตอรี่ทุกคน ใจอ่ะ ก็จะบอกว่าแบบ เฮ้ย อย่าเยอะ อย่าเยอะนะ อะไรอย่างนี้ แต่ก็หลายใบเหมือนกัน เมื่อเช้าก็จัดไปแล้วก็ส่งไปให้คุณแม่แหม่มเอง เป็นคนตรวจ เพราะว่าแหม่มซื้อน้องบ้านยางเนาะ ก็ อยากมีโชคมีลาภแหละทุกคน ก็ถ้ามีโชคมีลาภแบบได้เป็นหลักแสนก็จะเอาเงินแสนไปไถนาให้พ่อนะคะ แสนหนึ่งทุกคน อ่า อันนี้คือเรื่องจริง คือความตั้งใจ อ่า ของแหม่มอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ทำยังไม่สำเร็จก็คือสร้างบ้านใหม่ให้แม่ก็ ขอให้แบบ นะ สิ่งดีๆที่ลูกทำให้พ่อให้แม่ก็ขอให้มัน มีผลลัพธ์ ตอบกลับในทางที่ดีนะคะ ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคน ไม่ว่าจะอยู่ในแพลตฟอร์มไหนนะคะ แพลตฟอร์ม YouTube ก็ขอบคุณผู้ติดตาม หนึ่งร้อยสิบห้า ท่านนะ ณ ตอนนี้แล้วก็ แพลตฟอร์มนี้ก็ขอให้ผ่านกฎกติกาตามที่เขากำหนดเนาะทุกคนก็จะพยายามทำให้มันดีที่สุด ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภ อันนี้ก็อ้อนแม่เหลือเกิน แม่ก็รักหนูเหลือเกินลูกนะ แม่จะพาหนูไปหา พ่อเทนแม่จอยเนาะ แล้วก็เอา ขิงข่าหน่อไม้ เห็ดนะ แม่จอย แม่จอยกำลังไปหาเห็ด ไปฝากคุณยายแล้วก็ฝากทุกๆคน นะคะ ใครที่กำลังเจอกับอุปสรรคหรือกับเหตุการณ์เลวร้ายหรือสิ่งที่ไม่ดีก็ให้มันผ่านพ้นไปด้วยดี แล้วก็ขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ แหม่มลลิสาค่ะทุกคน อุ้ย แหม่มลลิสาค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่คือเขานะคะทุกคน แหม่มลลิสาค่ะทุกคน